หลังจากนั้นเนาะหนูจะเล่าเหตุการณ์อ่าตอนที่เพื่อนอ่ะเข้าไปในรถ ambulance ที่ตำรวจเขาอ่ะกระชากขึ้นไปอ่ะ ทีนี้หนูก็ได้ยินเสียงแบบว่าลักษณะเหมือนคนโดนตบอยู่ในรถ แต่ว่า แต่ว่าหนูก็ทุบอ่า ประตู ambulance นะคะทุบทุบทุบแล้วก็ ถามเพื่อนว่าเอ๊ะ มึงเป็นอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อนอ่ะเขาไม่ตอบอะไรมีแค่เสียงที่เขากรีดแล้วก็ร้องไห้อย่างเดียวแล้วก็ ตำรวจนะคะเขาก็ไม่ได้เปิดประตูอะไรให้ มาสักพักประมาณสักสิบนาทีกว่าๆค่ะแล้วก็ตำรวจก็ถึงเปิดประตูออกมาแล้วก็หนูก็ เดินขึ้นไปหาเพื่อนแล้วก็ถามว่าเออมึงเป็นอะไรทำไมล่ะแต่ว่าเขาไม่มีสติแล้วตอนนั้นเขาร้องไห้อย่างเดียว ร้องไห้แล้วก็กรีดแบบขาดสติไปแล้วอ่ะอ่า
ก็บอก ไม่แล้วก็พูดอืมก็พูดให้ฟังแล้วก็เล่าให้ฟัง
หลังจากนั้นก็ อ่าใช่ พออีกแป๊บๆแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังทุกอย่างแล้วก็มีอ่าพี่กู้ภัยมาคนหนึ่งผู้ชายแล้วก็นั่งด้วยกันสองคนเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังทุกอย่าง
ผู้หญิง
อ่าแล้วก็มีผู้หญิงด้วยเขาก็ถามแล้วก็นั่นแหละตามที่คนนี้เขาเล่าไปเนาะหลังจากหลังจากนั้นก็คือ
ผู้หญิง
เรากลับบ้าน ตอนเช้ามาแล้วก็ พาเขาไปโรงพยาบาลนั่งแท็กซี่ไปเป็นเป็นแกร็บค่ะนั่งนั่งแท็กซี่ไป เป็นวันที่ยังเป็นวันที่ยี่สิบสองแต่ว่าเป็นช่วงใกล้จะเที่ยงค่ะแล้วก็ไปไปโรงพยาบาลแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลแล้วเขาก็ตรวจก็บอกคนตรวจว่าไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีแอลกอฮอล์ใดๆแล้วก็ให้ให้แค่ยาแล้วก็ อ่าผลตรวจธรรมดาเนาะผลตรวจธรรมดาแล้วก็กลับบ้าน
อ่าใช่ คือคือตอนเนี้ยค่ะหนูหนูต้องทาบทามเนาะว่าหนูก็เล่าเหตุการณ์ให้หมอคนที่ตรวจฟังด้วยนะคะว่าอ่าคุณหมอคะ ใช่รถที่หนูเกิดอุบัติเหตุเขาบอกว่าใช่อ่ะใช่ใช่ทะเบียนรถอันนี้ไหมที่เกิดเหตุเพราะมันเกิดเหตุหลายคันในคืนนั้น หนูบอกของหนูเป็นเป็นสีแดงค่ะที่เกิดเหตุแล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าอ๋อทำไมไม่มาโรงพยาบาลหนูก็บอกว่า อ่าหนูจะเท้าความให้ฟังว่าหนูอยากมานะแต่ตำรวจไม่พามา หนูยังมาไม่ไหวเช้ามาเนี่ยหนูก็รีบมาแล้วหนูก็เล่าเหตุการณ์ว่าหนูเจออะไรมาบ้างให้ตำเอ่อให้ให้แพทย์คนนั้นนะฟังแพทย์คนนั้นก็รับปากว่าโอเคเดี๋ยวแพทย์จะช่วยอันไหนที่เป็นอุบัติเหตุแผลอุบัติเหตุแพทย์จะช่วยตรวจอันไหนที่ไม่ใช่อุบัติเหตุแพทย์ก็จะช่วยแยกให้ แพทย์รับปากกับหนูแบบนี้หนูบอกค่ะแล้วแพทย์ต้องตรวจแอลกอฮอล์ให้หนูด้วยนะคะเพราะว่าหนูเจอแบบนี้หนูก็เล่าให้ฟังว่าเออหนูเจอจะยัดข้อหาหนูเนี่ยหนูบริสุทธิ์ใจแพทย์เจาะเลือดหนูไปเลยค่ะหนูก็บอกแบบนี้เขาบอกได้ได้ได้เพราะว่าหนูต้องเคลมประกันด้วยคือยังไงก็ต้องใช้อยู่ดีประกันชั้นหนึ่งทีนี้เขาก็ทำการตรวจเอ็กซเรย์โอเคเขาบอกว่าเอ็กซเรย์ไม่มีอะไรหักนะคะยินดีด้วยแต่แผลฟกช้ำเนี่ยค่อนข้างหนัก ฟกช้ำเนี่ยก็เห็นได้ชัดแต่หมออะไม่สามารถเขียนเขียนเอ่อจะมีหมอใหญ่อีกคนนึงอะค่ะเขาจะมาเขียนไอ้ตอนแรกอะเป็นหมอเล็กหมอตรวจธรรมดา extern นะคะ แล้วพอเขาจะให้ใบตรวจของหนูเขาบอกว่าอ่าคุณชนทิชา อ่าใบตรวจนะคะไม่มีรอยเอ่อไม่ได้มีอะไรแตกหักค่ะมีแค่รอยฟกช้ำจากอุบัติเหตุหนูบอกว่าเอ๊ะตอนที่เราคุยกันกับหมอหมอฝึกหัดอะค่ะหมอที่ตรวจคนแรกอะหนูบอกว่าให้แยกตรวจใช่ไหมคะว่าอันไหนเป็นอุบัติเหตุก็แยกอุบัติเหตุอันไหนที่เป็นรอยทำร้ายร่างกายก็ทำร้ายร่างกายเขาบอกว่าไม่สามารถเขียนระบุได้ค่ะ อันอันนี้หนู ก็ ยังยังไม่ทราบกระบวนการของของแพทย์เนาะเราก็ก็รับมาเรื่องรับเรื่องมาแบบนี้แล้วหนูก็ถามงั้นผลตรวจแอลกอฮอล์หนูอยู่ไหนคะเพราะว่าหนูต้องไปยื่นกับสถานีตำรวจ เขาบอกว่าอ่า ทางเบื้องต้นจะให้แค่นี้ค่ะใบรับรองแพทย์ก็คือให้แค่ เกิดอุบัติเหตุแล้วมีรอยฟกช้ำหนูก็ได้มาแค่นั้นแล้วในในตอนนั้นน่ะยังมีร้อยตำรวจเอกด้วยผู้หญิงแต่หนูไม่ทราบว่าเขาชื่ออะไร เขาบอกว่าเอ๊ะงั้นหมอหมอให้แนะนำไปคุยกับร้อยเวรคนนี้ไหมเผื่อเขาจะมีวิธีแก้ไข แต่พอหนูไปคุยเขาก็บอกว่า แล้วทำไมหนูถึงไม่กล้าเอารถเข้าไป ไม่กล้าไปเอารถหนูบอกว่าทำไมหนูจะไม่กล้าหนูกล้าค่ะแต่หนูต้องการผลตรวจ เลือดของหนูไปยืนยันกับตำรวจด้วย เขาบอกว่ารถหนูมีสิ่งผิดกฎหมายเหรอทำไมถึงไม่กล้าอะไรเงี้ย แล้วหนูเกรงแล้วว่าแบบ คือหนูอธิบายไปแล้วเขาก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่หนูต้องการสิ่งที่หนูต้องการคือการตรวจร่างกาย ที่แยกนะคะระหว่าง รอยอุบัติเหตุกับรอยทำร้ายร่างกายสองผลเลือดที่เจาะไป ให้ยืนยันว่าแอลกอฮอล์หนูเป็นศูนย์เพราะว่าหนูก็ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าหนูไม่ได้ดื่มมา ค่ะ ทีนี้เขาก็ให้มาแค่ใบรับรองแพทย์ธรรมดาหนูก็ไม่รู้จะทำไงหนูก็โอเคเดี๋ยวนัด นัดคุยกับประกันแล้วกันว่าจะประกันจะจะว่ายังไงประกันก็เอาเอกสารทุกอย่างไปยื่น กับร้อยเวรร้อยเวรก็ตีอุบัติเหตุเขียนให้หนูแค่ว่าอ่ารถทะเบียนนี้เกิดอุบัติเหตุเวลานี้ โดยสารมากับคนนี้เท่านั้นไม่มีระบุเลยค่ะว่ามีแอลกอฮอล์หรืออะไรไม่มีเลยค่ะจนหนูนำรถออกมาประกันพาหนูไปชี้จุดเกิดเหตุว่าอ๋อเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ตรงนี้อ่าชี้เพื่อที่จะดำเนินเรื่องของประกันไป วันถัดมาเนี่ยค่ะมีเบอร์ปริศนาซึ่งเป็นเบอร์ตรงกับ
วันที่ยี่สิบสาม
อ่าใช่เป็นเบอร์ตรงตรงกับอ่าที่แจ้งความเนาะว่าเขาเป็นคนรับเรื่องเนี่ยคนนี้แหละค่ะเป็นร้อยตำรวจเอกซึ่งอ้างชื่อว่าเป็นร้อยตำรวจเอก
ที่เขาโทร
ที่รับเรื่องแล้วก็จดบันทึกประจำวันของหนูหนูบอกว่า ให้หนูมารับทราบข้อกล่าวหาเมาแล้วขับแอลกอฮอล์ร้อยห้าสิบหนูบอกว่าร้อยห้าสิบได้ยังไงคะในเมื่อหนูไม่ได้เมา ผลเลือดเนี่ยตรวจหนูไปตรวจโรงพยาบาลมาแล้วด้วยแล้วแล้วคุณเอาผลตรวจโรงพยาบาลมาจากไหนอะเอาผลตรวจของหนูมาจากไหนอะในเมื่อ หนูขอกับโรงพยาบาลแล้วเขายังไม่ให้หนูเลยแล้วเขาไปเอามาจากไหนอะร้อยห้าสิบใช่ไหมคะถ้าถ้าในที่เกิดเหตุถ้าถ้าขึ้นร้อยห้าสิบหนูต้องได้เซ็นเอกสารแล้วนี่ก็หนูก็ไม่ได้เซ็น แล้วรถหนูก็เอาออกมาแล้วด้วยหนูก็บอกแบบนี้ แล้วทำไมถึงถึงแบบว่ามากล่าวหาเขาก็บอกว่า หนูหนูจะไม่ยอมรับใช่ไหมหนูจะไม่ยอมมารับทราบข้อกล่าวหาใช่ไหมหนูบอกว่าเดี๋ยวหนูจะให้ทนายติดต่อกลับไปเพราะหนูไม่ได้ผิด เดี๋ยวหนูจะให้ทนายติดต่อกลับไปเขาก็บอกว่าเขาจะดำเนินคดีกับหนูทางกฎหมายต่อไป แล้วเขาก็วางสายไปเลยค่ะ